21 กันยายน 2565 ฤกษ์ดีจุดธูป16 ดอก บอก 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เปิดทางทรัพย์ ปรับชะตาชีวิต ในช่วงนี้ใครที่มีปัญหาชีวิต ดวงไม่ค่อยดี การงานการเงินติดขัด หมุนเงินไม่ทัน ทำอย่างไรดวงก็ไม่ดีขึ้นสักที ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก ปัญหารุมเร้า แนะนำให้แก้เคล็ด ด้วยการจุดธูปขอเปิดดวงการเงิน โดยการทำพิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง ในวันที่ 21 กันยายน 2565 ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่เชื่อว่าจะเป็นการเปิดทางต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิต เสริมดวงโชคลาภ เรียกทรัพย์เข้ามาหาตนเอง โดยให้จุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอก ตั้งสมาธิและจิตใจให้นิ่ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วท่องนะโม3จบ พร้อมกล่าวคำอธิษฐาน อัญเชิญเทวดาฟ้าดิน ขอครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อสื่อแม่สื่อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ ที่เคยผูกพันกันมาตั้งแต่ในอดีต ให้มารับรู้ รับฟัง การขอขมา และการถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีต และปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล ขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วย อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลาย ขอจงดับไปให้หมดสิ้น ด้วยอานุภาพ พระบารมี แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และบารมีแห่งพระมหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางและแสงสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง มีกินเหลือเก็บเหลือใช้ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนที่ดี มีคุณธรรม อยู่ในศีล ในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 หลังกล่าวเสร็จแล้ว ให้กล่าวพระคาถานี้ ปะโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์ทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 ให้ทำแบบนี้สามจบ จากนั้นให้ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วปักธูปลงดิน หลังจากนั้นให้กรวดน้ำบริเวณใกล้เคียงกับที่เราจุดธูป